สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจกันนะฮะ ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะฮะ ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับผมไปหารถมาได้คันหนึ่งนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่าได้รถอะไรมาครับดูคันเดิมก่อนนะครับ ว่าคันเดิมเหลืออะไรบ้างครับ คันเดิมก็เหลืออยู่คันนี้นะฮะ ไทเกอร์ปี 2004 ตัวนี้นะฮะ4ประตูตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพรวมๆฮะพอใช้ได้เลยคันนี้นะฮะแต่ที่สำคัญนะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าผมขายราคาต่ำกว่าทุนนะฮะคันนี้ผมบอกเลยนะฮะผมต้นทุนของผมมา 110,000 บาทนะฮะต้นทุนนะฮะแต่ถ้าเกิดพูดถึงนะฮะราคาในเว็บไซต์ทั่วไปนะฮะตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ 138,000ฮะถึง 125,000 บาทนะฮะตัวนี้ฮะวันนี้ผมจะมาเคาะแล้วผมขายราคาต่ำกว่าทุนเลย คันนี้ ผมจะขายอยู่ที่ 105,000 บาทนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะฮะทักมานะครับ แต่ว่าราคานี้ผมบอกนะฮะงดต่อนะครับราคานี้ถ้าเกิดว่าต่อแล้วขาดทุนเยอะนะฮะคันนี้สภาพถ้าพูดถึงรวมฮะโอเคเลยใช้ได้นะครับก็ ภายในฮะถ้าเกิดว่าใครติดตามครั้งที่แล้วก็ถือว่า ปกตินะก็จะมีรถก็จะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะอยู่ข้างหลังนะฮะมีริ้วรอยนิดหนึ่งก็ภาษีอยู่ที่ 30 เมษายน 65 นะครับอันนี้ขายอยู่ที่ 105,000 บาทฮะถือว่าราคาถูกมากเลยนะเดี๋ยวผมพามาดูรถคันใหม่ที่ผมหามาได้ ค่อนข้างจะยากมากเลยครับค่อนข้างจะหายากมากแต่วันนี้นะฮะได้มาฮะผมไม่แน่ใจว่าราคาจะถูกหรือแพงนะฮะแต่ก็คือเอามานะครับเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะอย่างคันนี้ผมได้มาวีโก้ปี 2008 นะตัวนี้4ประตูตัวนี้นะครับ4ประตูตัวนี้ถือว่า ใครที่เกิดข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะฮะคันนี้เป็นรถเป็นวีโก้นะครับวีโก้ปี 2008 ตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข่าเสื่อมอย่างที่ผมบอกนะฮะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเป็นรถต่างชาตินะเป็นรถฝรั่งนะฮะคันนี้นะฮะเป็นรถต่างชาตินะฮะเอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะแต่ว่าเป็นเอกสารของต่างชาตินะฮะ รถสภาพรวมๆถือว่าโอเคนะฮะคันนี้ผมไป test drive มาแล้วนะครับไปที่ระยองมานะฮะคันนี้ถือว่าขับค่อนข้างจะดีมากเลยนะ คือผมขับแล้วผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้แล้วอีกอย่างนึงเป็นเครื่อง 3,000 แรงมากตัวนี้นะฮะแล้วอัตราเร่งของเขาถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะคันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่มองว่าเอ้ยเป็นรถเครื่อง 3,000 นะน่าจะกินน้ำมันนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะ การสิ้นเปลืองของน้ำมันถือว่าก็ถือค่อนข้างว่า safe มากฮะไม่แพงฮะ ตัวนี้ถ้าสภาพรวมๆฮะที่ผมมองว่ามีเสน่ห์นะฮะตัวนี้นะฮะคันนี้นะฮะ คันนี้มีเสน่ห์มากเป็น4ประตูนะฮะมีคิ้วชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ มีแม็กภาษีอยู่ที่ 21 สิงหา 65 นะฮะก็จะมีกระจกร้าวนะฮะแต่คันนี้นะฮะมีประกันชั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปนะฮะสามารถที่จะเคลมได้ทั้งคันนะ เคลมกระจกนะฮะเคลมสีรอบคันได้เลยนะครับครั้งนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่รอเคลมประกันนะฮะมันอาจจะนานสักนิดหนึ่งฮะต้องรอคิวนะฮะ วันนี้นะฮะผมเอามาโละให้ทุกคนเลย ปกติแล้วถ้าเกิดปี 08 เกียร์ออโต้ฮะตัว G ฮะตัวท็อปตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าในเว็บไซต์ฮะในเพจทั่วไปนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ ราคาขายเลยนะครับอยู่ประมาณ 35-36 นะ 350,000 บาทนะฮะถึง 360,000 บาทนะฮะตัวนี้ฮะแต่วันนี้ผมบอกเลยนะฮะผมขายอยู่ที่ 295,000 บาทนะฮะถือว่าถูกนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาค่อนข้างจะถูกนะถูกกว่านิดนึงนะฮะก็ตามเว็บไซต์ก็ขายอยู่ประมาณ29นะตัวนี้นะ ถ้าเกิดเป็นตัวปี 08 09 ตัวนี้นะฮะก็ขายอยู่29 29 9นะฮะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อเลยครับมาดูคันนี้ต่อมิรานตัวนี้นะฮะ คันนี้เป็นมิรานนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามครั้งที่แล้วฮะที่ผมรีวิวไปนะฮะคันนี้ก็ มันเป็นปี 12นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นปี 12นะฮะ ตอนนั้นผมรีวิวครั้งที่แล้วผมรีวิวไปที่เท่าไหร่ ครั้งที่แล้วผมรีวิวไปที่ 169,000 บาทฮะแต่วันนี้ผมจะมาโละให้ทุกคนนะฮะ หลังปีใหม่แล้วผมให้ของขวัญปีใหม่เลยนะโอเคอะ วันนี้นะฮะวันนี้ผมจะโละอยู่ที่ 135,000 บาทนะฮะเป็นราคาเงินสดนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะฮะเจอคลิปนี้ปุ๊บแคปชั่นมาแล้วก็โทรมาเลยนะครับตัวนี้ผมจะลืมบอกนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ รถสภาพพร้อมใช้เครื่องดีรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะแต่ว่าจะมี ริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะก็จะมียางด้อยหน่อยนะครับยางด้อยยางหน้าด้อยนะครับแต่ยางหลังโอเคใช้ได้นะครับ มาดูคันนี้เลยนะครับคันนี้ยังอยู่นะฮะคันนี้ยังอยู่นะฮะรถตู้คันนี้ปี 2003 ตัวนี้นะฮะยังอยู่นะฮะ ตัวนี้สภาพเครื่องถือว่าโอเคนะฮะถ้าเกิดใครที่จะติดตามครั้งที่แล้วนะฮะที่ผมรีวิวให้ดูนะฮะสภาพเครื่องถือโอเคนะฮะมีอยู่อย่างเดียวนะฮะที่ไม่โอเคคือแอร์ไม่เย็นนะครับ สภาพเบาะภายในสวยครับจะมีเบาะ คนขับก็ต้องเก็บงานหน่อยนะฮะมีตรงนี้ฮะ ขอบไฟเลี้ยวแตกนะครับภาษีอยู่ที่30ฮะพคนะฮะ65นะครับ สภาพยางก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับถือว่าสวยนะครับ จะมีตรงนี้นะฮะจะต้องเก็บงานนิดหนึ่งนะครับ ดูข้างในกันแล้ว เนี่ยคันนี้อยากขายนี่ ภายในก็ถือว่ายังโอเคใช้ได้สะอาดนะฮะแต่ว่าจะมีเบาะริ้วรอยสักนิดหนึ่งฮะมีรอยขาดหน่อยนะครับ ก็ขายตามสภาพเลยนะฮะแอร์ไม่เย็นนะฮะเอาไปทำเองนะฮะใครที่กำลังหารถตู้รุ่นนี้อยู่นะครับ ที่เอาไปทำรถบ้านนะ รุ่นนี้ฮิตมากเลยนะครับรุ่นนี้ทรงของเขานะฮะรูปทรงเขาคือไม่ใหญ่มากและไม่เล็กมากครับ ทรงกระทัดรัดนะฮะแล้วก็ รูปทรงก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะครับเป็นรถรุ่นเก่านะครับปี 2003 ตัวนี้ได้พวงมาลัย power นะ พวงมาลัยก็คือ power นะฮะตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 90,000 ครับ 9,000 บาทนะฮะตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เท่าไหร่นะฮะทักมาฮะถ้าไม่ขาดทุนผมให้ไปเลยนะครับแต่อย่าต่อเยอะนะฮะถ้าต่อเยอะขาดทุนนะฮะเพราะว่าเราขายถูกแล้วนะครับ มาดูคันนี้เลยมาดูคันนี้เลย นี่พามาดูคันใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะฮะ คันนี้ Brio นะฮะ Honda Brio ตัวนี้ปี 2012 นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ปี 2012 นะ ตัวนี้เป็น 5 ประตูนะ ตัวนี้นะฮะ รถสภาพสวยนะฮะ กริบเลยนะ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะครับ ทุกคนนะฮะ สภาพยางถือว่าโอเคใช้ได้ครับ สภาพสีคือล้างตั้งเลยนะฮะ คันนี้นะฮะ คันนี้ผมอนุญาตให้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่เราไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะฮะ แต่ว่าผมจะพยายามหาไฟแนนซ์มาจัดให้นะฮะทุกคนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในเว็บไซต์ทั่วไปฮะ ขายอยู่ที่ 289,000 บาทฮะ แต่วันนี้นะฮะ ผมจะมาโละให้นะฮะ ผมจะมาขายให้ในราคาค่อนข้างจะถูกกว่านิดนึงนะครับ วันนี้หลังปีใหม่แล้ว อ่ะ วันนี้ผมขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะฮะ คันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะฮะ ก็ทักทายมาเลยนะฮะ เบอร์โทรทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ถือว่าสภาพสวยกริบเลยนะฮะ คันนี้ก็มีคนหลายๆ คนบอกว่าอยากซื้อนะฮะ ชอบรถเก่านะฮะ เป็นรถคุณปู่ของผมเองนะฮะ รถสะสมนะฮะ คันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ก็ถือว่าเก็บไว้นะครับ ไว้ขับเล่นนะครับ นี่มีคันนี้อยู่คันหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ไปไหน อ่ะ มานี่เลย มานี่เลยครับ มานี่เลย คันนี้นะฮะ คันนี้เบนซ์ปี 2017 นะฮะ 16.17 ตัวนี้นะฮะ เป็น CLA นะ ตัวนี้นะฮะ ถือว่าสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพยางพร้อมใช้ ภายในสวยนะครับ แล้วก็รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ ไมล์ก็อยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับ ก็คันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เบนซ์นะครับ ก็วันนี้ผมขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเงินสดนะฮะ ก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ อาจจะอนุญาตให้จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ รถคันนี้ผมผ่านการกรองมาแล้วนะฮะ ถือว่าปกตินะ ก็จะมีเปลี่ยนพวกเซ็นเซอร์ล้อไปนิดนึงนะฮะ ก็สภาพถือว่าสมบูรณ์นะฮะ พร้อมใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ทักทายมาเลยนะครับ เจอคลิปนี้ปุ๊บโทรมาเลยนะฮะ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ